มีสิทธิ์หมด ตื่นสายมาสายขาดความรับผิดชอบ หน้ากล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่าหลังกล้องมันมีเยอะอยู่นะเพราะแล้วบอสถ้าบอสจะบอกเผื่อไปเผื่อมันมีเหตุการณ์ไปบ้างมีการพักงานของนั้นคนนี้เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่า หน้ากล้องมันเรียบร้อยเบิดแต่ว่าหลังกล้องนี่ปวดหัวแห้ง ถามว่า มันก็เป็นเรื่องปกติของการทำงานเนาะแต่ว่าที่บอกอยากฟังมาถ้ามือนึง แดนเซอร์หกคนนี่มีคนหนึ่งต้องโดนพักงานหรือไผ่ต้องพักงานเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของการทำงานบริษัท ถ้าผลงานคุณไม่ได้คุณก็ต้องพักเพราะว่าบริษัทจ้างคุณมาทำงานให้กับ เอฟ ซี ดู อันนี้พูดตรงความเป็นจริง พูดตรงๆเลย พูดเผื่ออย่าง เอฟ ซี ไปด่ามากว่า ไม่ได้นะบ้านฮักจะไม่ยอมนะบอยอมกับบอใดถ้าเหตุงานมาสายดูดู ถ้าเต้นบอใดถ้าว่าพัฒนาของพักผ่อน แมนบอ แดนเซอร์อ๋อซื้อเปรียบเทียบเนาะอันนี้วงที่เราแบบชื่นชอบแดนเซอร์ลำใหญ่ไหทองคำนี่ ไปฟังเลยรายการเขานี่เขาเหนื่อยแทบตาย เขาเต้นแบบ สุดๆงานเขามาละสามงาน โอ้ยเขายิ้มรับงานเลยจ้าเขายิ้มรับงานเลยเขายิ้มรับงานเลยเขาเต้นแบบ เต้นมันเป็นร่มข้าวที่ไปเลยสิแม่ ของเราน่ะ ยังอาศัยคอนเทนต์อยู่ เอฟ ซี คอนเทนต์อยู่แต่ว่าหน้างานจริงๆอะของเรายังเต้นเบี้ยวยังพากันเต้นเบี้ยวก็มีอยู่ อันดีก็ชมอยู่อันดีพัฒนาดีแต่ว่า มันต้องดีกว่านี้ อันนี้พูดให้ เอฟ ซี เราได้ไปกระตุ้นศิลปินเราด้วยว่า เพิ่นจ้างเขาแพงเด้อ เพิ่นกำลังจับตามองดูว่ามันเป็นจ้างต่อบอ เนี่ย